สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันเหมือนกับเป็น บ้านเก่าๆ สมัยก่อน ของ คนเกาหลีนะคะ ถ้าเป็นแบบเขาเรียกว่าแบบประยุกต์คนที่ย่านนี้เขาจะแบบคนรวยๆอยู่กันนะคะ เขาก็จะแบบทำประตูเป็นเหมือนกับเป็นประตูไฟฟ้าไว้จอดรถอะไรอย่างเงี้ย แต่ข้างบนก็จะเป็นบ้านในลักษณะของเหมือนกับแบบทำเป็น เหมือนบ้านเราก็จะเป็นบ้านทรงไทยใช่ไหม บ้านเขาก็จะเป็นทรงหลังคาจีนอะไรอย่างเงี้ย เดินมาไกลมากแล้วก็หนาวมากๆ หนาวมาก นี่นะคะ นี่ ก็ เดี๋ยวก็จะกำลังจะกลับไปเมียงดงนะคะ วันนี้ก็เดินเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ไปเรื่อยเปื่อยนะคะสำหรับใครที่อยากมาเกาหลี ไม่แนะว่ามาเองดีกว่านะ ไปไหนมันง่ายมาก รถไฟเขามีประมาณ 200-300 สถานีนะคะ แบบอยากจะไปไหนก็เปิด แผนที่ดูได้อะไรได้อย่างเงี้ยมันไม่ยากเลย ก็ โอ๊ยหนาวมาก คือแดดแรงนะคะ แต่ว่า อากาศเย็นมากๆ ที่นี่นะคะ เขาแบบเป็นเมืองแบบสะอาดสะอาดอะ ไม่ค่อยมีถังขยะนะ แต่ไม่มีขยะเกลื่อนกลาดเหมือนบ้านเรานะคะ แบบ เดี๋ยวพยายามจะหาบ้านให้ดูนะว่า หนาวมาก เดี๋ยวเราหาบ้านให้ดูนะแป๊บนึง นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะนั่งซับเวย์กลับ หนาวมากหนาวมากอย่างนี้เห็นไหม เฮ้ย นี่ไง ก็จะเป็นบ้านสไตล์อย่างนี้ เห็นไหม เนี่ยข้างล่างเขาจะเป็นแบบตัวอัตโนมัติ ส่วนข้างบนเขาจะเป็นบ้านทรงอย่างนี้ นี่เหมือนกับทางนี้ อย่างนี้นะคะ โอ้ยหนาวมาก อาหารลูกน้ำก็กินยากมาก ลูกน้ำไม่กินผัก ไม่กินเผ็ด ไม่กินกิมจิ ไม่กินอาหารที่มันเย็นๆ ทานยากมาก วันวันหนึ่งก็ได้แต่แบบกิน Starbucks McDonald's KFC KFC ก็จะเป็นซอสอีกอย่างหนึ่งเป็นเหมือนเป็น honey mustard ซึ่งถ้าเราเอาซอสมะเขือเทศเราก็จะเสียตังค์ แล้วก็อย่างอาหารทานเล่นก็จะมีเกี๊ยวซ่าทอด ลูกน้ำก็จะเลาะผักข้างในออกก็จะกินแต่แป้ง ชิ้นหนึ่งประมาณ 30-40 บาท นี่เดี๋ยวให้ดูนะ หนาวมาก เอ้ย แมปเพื่อแผนที่หล่น เนี่ย เห็นไหมเห็นไหมอ่ะ บีบังอ่ะ ไม่เอาหน้าเธอ เดี๋ยวนะคะ นี่เดี๋ยวลูกนะให้ดูนะ ลูกน้ำไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นไหมอ่ะ เพราะตอนนี้ แสงมันแสบตามากๆเลย นี่นะคะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม สวยมาก โอเค แล้วบ้านเขาก็จะขึ้นไป อย่างนี้ เห็นไหมบีกำลังขึ้นมาละ หนาวมาก เอาละ ไปละ บ๊ายบาย